بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพูดคุยกัน เรื่องราวดีๆนะว่าอย่างนั้นนะครับเพราะเราอยากจะเห็นสังคมดีอยากเห็นตัวเราดีด้วยแล้วก็อยากเห็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้าตัวเราดีแล้วก็ ทุกอย่างดีนะ มันก็จะเป็นของดีสำหรับตัวเรานะครับในฐานะเราเกิดมาในดุนยาเนี่ย แล้วก็ก่อนจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์เนี่ยได้พบเห็นสิ่งดีๆเพื่อนำไปเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะนำไปเป็นคำตอบ นำไปเป็น ผลงานนะว่าดีนะครับว่าเป็นผลงานจริงๆแล้วก็เราอาจจะมีส่วนร่วมนะก็ถือว่าสังคมร่วมกันเราก็เป็นผลงานที่เราจะได้กลับไปเสนอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ ไม่ใช่ เราก็ทำเราคนเดียว นะครับแล้วก็คนอื่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำคนเดียวมันจะไม่ค่อยแข็งแรง นะครับหรือว่า ไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาโดนกระทบอะไรหน่อยเนี่ยเราก็ จะไม่สู้แล้วนะครับ เพราะว่า ฟิตนะห์เอ่ย ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงมากเลยนะ เราเป็นมนุษย์ที่มีความอ่อนแอครับบางทีเราสู้ไม่ไหว บางคนเลยต้องถอยออกไปนะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบ โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับแล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้วเพราะว่า คิดว่าเราคงทำอะไรไม่ได้แล้ว พี่น้องการคิดแบบนี้มันอาจจะยังไม่ถูก หรือว่าไม่ถูกเลยทีเดียวก็ว่าได้การที่เรานั้น ทิ้งสังคมไปเนี่ยมันไม่ได้เราต้องอยู่ร่วมกับสังคม แล้วก็ต้องพยายามผลักดันช่วยเหลือสังคมนะครับอยู่ตลอดเวลาจะได้มากได้น้อยนะครับเพราะเชื่อว่าคนรุ่นต่อๆไปเนี่ยเขาจะกลับมา เอาแนวทางเอาแบบฉบับหรือว่าเอาตัวอย่าง นะของคนรุ่นเก่าเนี่ยเอามาเป็นบรรทัดฐาน นะครับเรียกว่าไม่ต้องนับหนึ่งใหม่นะฮะมันก็นับต่อได้เลยงั้นไม่เช่นนั้นแล้วต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ในการงานใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งชีวิตเราก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะถ้าไม่มีคนรุ่นเก่ามาเนี่ย เราคงไม่ได้เป็นทุกวันนี้หรอกนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่ต้องเข้าใจนะครับว่า ในการที่เราทำอะไรแล้วต้องมีความอดทนแล้วก็มั่นคงและมั่นใจ เหมือนกับที่เรานั้นได้ฟังจากหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการที่เราจะทำความดี ให้ได้ผลบุญมากๆนะครับหรือว่าการดูแลตัวเราเองอย่างนี้นะครับ มันมีคำถามที่กลับมาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าถ้าฉันไม่ได้ทำนะในเรื่องราวที่เรา ได้บอกกล่าวไปนะครับความดีมากมายทำดีต่อบิดามารดาหรือแม้กระทั่งดูแลตัวเองครอบครัวสังคมอะไรก็เราไม่ทำ ก็ละตัวอีนูซอนี่อันเอาตัสนะลิอักรัก ท่านนบีท่านก็ทำให้เกิดความหมายท่านก็เท่ากับสนับสนุนให้เกิดความลำบาก เกิดความยากจนข้นแค้นหรือไม่ก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิดเรียกว่าความไม่มั่นใจในการที่เขา พยายามทำการงานเหล่านั้น นะครับ ไม่ต้องทำหรอกฉันทำมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนอาจจะพูดแบบนั้นเนี่ยนะครับทีนี้ก็เกิดคนที่ฟังเนี่ยอยากจะทำก็เลยถอยนะฮะคงไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าทำแล้วไม่สำเร็จไม่ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจในประเด็นของการทำความดีก็นะหรือว่าการที่เรามีความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องอีหม่านความศรัทธาต่างๆนะครับ เราอย่าท้อถอยท้อแท้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะไม่ทำให้เกิดกำลังใจ นะครับถ้าเราไม่ทำมันก็กำลังใจอย่างพ่อไม่ทำแม่ไม่ทำละหมาดถ้าเราไม่พยายามไปละหมาดนะครับลูกๆก็ ไม่ละหมาดนะครับ ไม่ทำนะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ความดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องพยายามทำมากๆเรียกว่าเป็นแบบนะครับเป็นแบบให้กับ หลายๆคนนะ หลายคนแต่ว่าวันนี้เราพูดความดีได้แต่แบบอย่างเราไม่มี นะครับเหมือนกับเราเขียนทฤษฎีนี่เขียนได้เป็นเล่มๆเลยนะแต่ทำไม่ได้สักอย่าง ครับ เหมือนกับที่เราเห็นว่าวันนี้เขาก็กำหนดมานะครับ อย่างเช่นครูห้ามตีนักเรียนนะเขาก็เขียนมาให้ครับแต่ในภาคปฏิบัติมันทำไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะเลี้ยง หรืออบรมศิษย์ให้เป็นคนดีแบบไหน นะครับเพราะสุภาษิตไทยก็เลยบอกไว้แล้วว่ารักงูให้ผูกรักลูกให้ตี นะนี่คือสุภาษิตไทยและทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะไม่ได้ว่า ใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ตลอดนะฮะนี่เขาเรียกสุภาษิตไม่งั้นเขาไม่เรียกสุภาษิต สอนใจไงสุภาษิตสอนใจนะครับ ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นสุภาษิตสอนใจที่เราเรียกกัน วันนี้เราต้องเข้าใจในประเด็น ว่า แนวทางต่างเหล่านี้เราต้อง พยายามที่จะทำให้มากคือถ้าลงมือทำปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อคิดมันจะมีมุมมองมีประสบการณ์ต่างๆแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยท่านนบีศ็อลลัมก็บอกแล้วนะครับว่า ก็จะเหมือนกับเป็นการสนับสนุนเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของ อะไรนี่ฮะ ความยากลำบาก แล้วทำให้เกิดความท้อแท้อ่อนแอ นะครับแล้วไม่มีความมั่นใจ นะครับมั่นใจในอีหม่านความศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮ์หรือว่าความพยายามในการ ทำงานเหล่านั้น นะไม่มีความมั่นใจแล้ว นะครับเกิดความท้อแท้ความนมาซแล้วได้อะไร ไม่เห็นได้อะไรเลยสู้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าได้ผลบุญ ได้สิ่งตอบแทนเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ว่ากัน นะครับ นี่เรามาเสียสละเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลยทำแล้วได้อะไร นะครับนะก็จะเป็น ข้อมูลที่ทำให้หลายคนท้อถอยออกไปนะครับ นะแล้วก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใส่ใจเรื่องของอีมานเพราะอีมานนี่จับต้องไม่ได้แต่ว่า มันมีความรู้สึกที่ผูกพันในจิตใจนะ หรือว่า ไม่ผูกพันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นั้นมนุษย์ก็เลยห่างไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าเห็นในโลกดุนยานี่อย่างเดียว เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเรื่องลึกลับนะครับหรือว่าเป็นอิลมุลฆอยด้วย นะที่ทุกคนเนี่ยต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับนั่นก็คือมุมมองที่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายได้เข้าใจแล้วก็ฝากบอกกันไว้เลยนะครับว่าเราต้อง อดทนแล้วก็มั่นใจใน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นคือการสร้างอีหม่านแล้วก็การทำให้ตัวเองนั้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหมดเวลาแล้วครับกลับมาโอกาสหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์